ฮัลโหล จะมาลองเล่นเกมที่ชื่อว่า Paragon เฉยๆ ไม่มีอะไรมาก โอเคอยู่นะ โอเค เออร์ ตัด โอเค อีกสามสิบวิเริ่มเกม เริ่มแล้ว มาเล่นกันเลย เกมนี้จะเป็นเกมที่คล้ายๆ คล้ายๆ ย้ำว่าคล้ายๆ อาร์ วี แต่มันไม่ใช่ อาร์ วี มันไม่เหมือน อาร์ วี แม้แต่นิดเดียว โอเค <coughs> รอโหลดเสร็จแป๊บนึง ตอนนี้ก็กำลังโหลดเข้าเกมอยู่ โหลดเข้าเกมเสร็จแล้วเขาก็จะให้เลือก อันนี้เลือกอะไรไม่รู้เลือกไปมั่วก่อน เลือกไม่เป็นเหมือนกัน Support Control โอเค อันนี้ก็ออกของ อันนี้ Speed Defense เอช พี Regen เอ็ม พี Mana แล้วก็ Regen เลือด จะเป็น Speed แล้วก็ Defense โอเค เกมก็จะในแนวคล้ายๆ อาร์ วี มีแมปตรง มุมบน มุมขวาบน โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนบวกดีกว่า กด Control เพื่ออัปเกรด กด E กด Q อัปเกรดสกิลที่ต้องการเลือก อย่างผมจะอัปเกรดสกิล Shadow Slip กดตัว Q หนึ่งครั้ง ก็จะอัปเกรดให้ และเวลาจะใช้สกิลเราก็ต้องกดตัว Q ซึ่งคืออะไรก็ไม่รู้ โอเค กด F เพื่อ cancel สกิลที่เราจะใช้ กดคลิกเพื่อโจมตีธรรมดา กดสกิลตามมุมด้านล่าง นี่คือ creep minion นั่นเอง เออ นี้เล่นครั้งแรกเล่นไม่เป็น ขออภัย เรียบร้อย ควบคุมช้าคล้ายๆเกมแนว เอฟ พี เอส แต่ เนื้อหาของเกมนี้เป็น อาร์ โอ วี และการจะกลับบ้านกด B กด เอ้ยไม่ใช่กดตัว R อะไร กด B เพื่อรีคอร์กลับบ้าน รอให้หลอดกดตัว B ครั้งเดียวแล้วรอให้หลอดเต็ม กลับบ้านไปปุ๊บมันก็จะมาหน้าซื้อของ เราอย่างเราจะเลือกอะไรเลือกรีเจน ออกออกการ์ดได้ตามด้านล่าง การ์ดก็จะเพิ่มคุณสมบัติของฮีโร่ ไปเลย เวลาวิธีดูเลเวล ตามตัวเราดูด้านข้างเราเห็นหลอดสีเขียวกับสีม่วงๆไหม เห็นด้านข้างไหม นั่นคือเลเวล การตี minion ก็ตีปกติคล้าย อาร์ วี เลย กด skill คลิก เล็ง คลิก อันนี้ก็เล่นกับ bot ก่อนนะ เพราะเวลาจะ พี วี พี มันไม่มีคน โอเค กด Ctrl Off Skill ผมจะ Off Skill คลิกขวา คลิกซ้าย เออ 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 ตาย พอตาย เราจะไปเกิดใหม่ภายในสิบวิ เราสามารถดูเลือดเพื่อนได้จากตรงนั้นเลือดศัตรูคือสีส้ม เราจะวิ่งไปรัสเพื่อน โอเค อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้น เขาอาจจะตีมินเนี่ยนอยู่หรืออะไรสักอย่าง กด skill คอยเลย ไม่โอ้เสียดายจัง อู้ ตีป้อม เหมือนตีป้อมใน อาร์ วี เลย โอเค ตีไปเรื่อยๆ ถ้าเกิด minion ใกล้จะตายมันจะขึ้นด้านบน เห็นไหม minion เหลือกี่ตัว minion เหลือหนึ่งตัวก็ถอย เกมนี้จะมี jungle ก็คือป่า ป่าก็ดูตาม map นะที่เกียจบอก minion ที่จะเขียนว่า minion support คือ minion อยู่ในป้อมกี่ตัวแล้วเราสามารถตีป้อมได้นานแค่ไหน ส่วน Enemy Team Out Tower คือเลือดของป้อมด้านล่างอันนั้นอะคือเลือดของป้อม โอเค แล้วก็โกย คือตัว E คืออะไรไม่รู้ ตัวนี้เล่นครั้งแรก อันนี้คือการเล่นครั้งที่สอง โอ้มันมาแล้ว โอเคตีป้อมเลย เอาให้มันแตก อืมโอเคตีป้อมเสร็จก็ไปเป้าหมายเลย อู้อู้ป้อมตีแรงมาก อู้เราควร recall กลับบ้านนะไม่ช้า เออเรียบร้อย mana หมดลืมดู โอเค ออกของกันก่อน ซึ่งการ์ดเนี่ยออกยังไงจำไม่ได้ โอเค เพื่อออกการ์ด อย่างการ์ดนี้ เราต้องการ การ์ดนี้ เราก็ต้องอัพ อันนี้สอง แล้วก็สายฟ้าสอง สายฟ้าสีม่วง อัพหนึ่ง หนึ่ง เราก็จะได้การ์ดนี้มา ลากการ์ดมาใส่ ติ้ง เราก็จะได้อะไรสักอย่างนี่แหละ ได้ power มา เพิ่มบวกห้า โอเค ก็เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะชนะ เวลาจะชนะประมาณสิบห้านาที โอเค อันนี้ก็จะเป็น creep เหมือน creep ป่าแหละ แต่มันเป็นหุ่นยนต์ โอเค ได้ ulti แล้วหรือยัง ยังนี่ ulti น่าจะเวลหก กดอัพ skill เลย อัพ skill Shadow Shift โอเค เดินไปหาเพื่อนกัน เดินไปเรื่อยๆ เพื่อนกำลังแย่ หรือมันกำลังแย่ไม่รู้ อันนี้ปะทะบอท เพราะ พี วี พี แบบห้าห้าปะทะคนปะทะคนนี่มันยังไม่มี ขนาดบอทนะเนี่ย อ้ากดผิด นี่ก็บัตเตอร์ไฟดีๆนี่เองเอ้ยป้อม อือมันป้อมอยู่แล้ว โอเค ไปแก๊งกันบอ ขอตัดไปตอนอยู่ประมาณสักกลางแมปละกัน โอเค ดันป้อมดันป้อมดันป้อม โจมตีเลย เอาให้มันแตก เกมนี้ก็จะมี support tank carry แล้วก็อะไรสักอย่างนี่แหละ jungle jungle ใช่ jungle เฮ้ย โอ้โดนตัวอะไรเล่นเข้าไม่รู้ โอเค เราอย่าหิวว้ายว้ายเราจะตายแล้ว อีกนิดเดียวเราจะตายแล้ว เราซ่าดีไหม แต่เราหิวอะพ่อสอนไว้ เราหิวเราต้องเข้าไปในป้อม เออ เกือบตายน่ะ ไม่เป็นไร เราเอาป้อมมันไม่แตกก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน เพราะความหิว เย่มีโจมตีดูดเลือดไหมนี่ เฮ้ย เราได้ ulti แล้ว อัพ ulti เลย ulti จะเป็นตัว อาร์ นะ โอเค คีบแล้ว เอาป้อมด่วน recall กลับบ้านตรงนี้แหละ โอเค นี่ ถ้า recall กลับบ้านจะแตกต่างกันไปในแต่ละตัว ติ้ง กลับบ้านแล้วก็ออกของกัน ผมจะออกอันนี้ โอเค เพิ่ม mana รี cooldown mana ไวขึ้น ulti ตัวนี้คืออะไร ยังไม่รู้ ulti cooldown เท่าไหร่ ไม่บอก ไม่บอก ช่างเถอะ โอเค อะไรเนี่ย มีกดหนึ่งด้วยเหรอ ฮะ กดสอง อะไรอะ เออ อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ อันนี้ความรู้ใหม่ โอเค บอกสดๆเลยแล้วกัน ถ้าเกิดกดเลขหนึ่งกดเลขสองตามการ์ดด้านล่างนั้นจะเป็นความสามารถ ability เพิ่ม อย่างอันแรกผมกด ถามว่าคืออะไร ไม่รู้ โอเค เราจะไปโจมตีไอ้เจ้าเนี่ย ไปทางไหนวะ ชืบอะไรอะไรอะ คืออะไรอะ เอ้ย โอ้ น่าจะเป็นคอง เอาละ confirm คลิกเอาคลิกสิเอ้ยไม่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 ดีไม่ดี ฮึบลัดเรียบร้อย เอ๊ะมันจะได้ buff คองมาหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกัน โอเคเราจะ up อันนี้แล้วกันเพราะเลือดเราจะหมดแล้ว regen ยิงไปแก๊งอย่างด่วน ulti คืออะไร เออ มันไม่ออกมาจากป้อมอ่ะมันอยู่ในป้อมหมดเลยอ่ะ ออกมานี่เจ้าบอดโง่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไรนี่ โอเค พุ่งเข้าไปหาฮึด จ้า ให้อยู่นิ่งๆแต่ว่าเจ้าจะไม่ทำอะไรพวกเราใช่ไหม victory แล้ว เรียบร้อย ชนะไปอย่าง งงๆกับการเล่นกับบอทและบอท เอ เอฟ เค งี้ก็ได้เหรอ ช่างเถอะเอาเป็นว่าเราชนะแล้วกันถ้าเกิดชนะเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาเปิดกล่องหรืออัพเวลต่างๆนานาเห็นไหมดูสิ เราได้ที่เท่าไหร่นะไม่รู้ช่างเถอะ โอเค โอ้ frame rate เหลือสามไม่นะ กลับมาหกสิบแล้ว ปิ้ง นี่ เอ พี มาเยอะเลย โอเค อัพไปเวลสาม ได้ดาวมาสอง ไม่นะนี่ถ้าเกิดหลอดนี้เต็มตัวละครเวลเต็มเราก็จะได้ของ อันนี้ถ้าเกิดเต็ม quest complete เราจะได้การ์ด โอเค เงินวิธีซื้อตัวละคร แล้วนี่เราได้ Epic Chest เราไปเปิดเช็คกันเลย ไหนนอ Chest ไง เปิดเอ เอากล่องบรอนซ์ก่อนแล้วกัน ติงเกลือ กล่อง Epic ขึ้นชื่อว่า Epic ก็ดีเนี่ย Winter Frost Chest คูณหนึ่งกด ความเกลือเฮ้ยไม่เกลือ เฮ้ยจะกินตัวอะไรอ่ะ ฮีโร่ ถ้ากิน skin ตัวอะไรวะ อืม ตัวอะไรอ่ะมีปะ ที่ผมไม่ได้ดูเลย skin ตัวไหน skin ไม่มี ตัวไหนนี่ โอเคแล้วได้ดูทีละตัวเลย skin ตัวไหนแต่สักครู่เดียว โอเคเราเจอตัวแล้ว ก็น่าจะเป็นตัวไหนร่าง original มันคือตัวไหนนี่ โอเค ร่าง original คือตัวนี้ เราได้ skin คริสต์มาส นี่ original เราได้ skin ร่างคริสต์มาสมาถือเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ โอเค นี่อย่างเท่โอเค การปลดล็อกตัวละคร ทำไงวะ อ๋อจำได้ละ โอเค กดเข้ามาตรงนี้ unlock mystery เราต้องใช้ เอ่อ อันเนี้ย อะไรก็ไม่รู้มาเรียกว่าอะไรสักอย่างอะแหละสองหมื่นห้าเพื่อปลดล็อก เก็บไปเรื่อยๆ เก็บแป๊บเดียว อันนี้ทำเพชรก็ได้แป๊บเดียว แค่ขยันเล่นแค่นั้นแหละ โอเคไม่เหมือนเอาวีหรอกเล่นเป็นชาติก็ยังไม่ได้ นี่งอคงสองหมื่นห้าเหมือนกัน โอเค จบเพียงเท่านี้ โอเค อันนี้เอาไปให้เพื่อนดูเฉยไม่มีอะไรหรอก ไม่ลง YouTube โอเค บ๊ายบาย ไม่ใช่สิกด